เฮ้ยมันโดดแล้วกล้วยมันโดดแล้วกล้วยมันเขานี่เฮียนะกล้วยแสบดักแสบดักแสบดักกล้วย แสบดักครับกล้วย เรียบร้อยครับปากคาบได้ว่ามึงมืนด้วยอะ
มือไหน
กล้วยกล้วยอย่าเลียดจังสันกล้วย มันดาวกล้วยมันดาวกล้วย บอกฟังป้าน้ำมันเด้อฟังป้าน้ำมันเด้อ แสบเปื้อ มึงเจอกับแสบดักอยู่บ่อัน7575หลังกูไม่เออเนี่ยเด้อ ยาวัดยาวัดกับเสียบดากวะบอกแล้วว่าบักปอบ มี ฮะ ไอ้ว่าขาวไอ้ว่าขาวมันชุบกันอยู่ไอ้จอบ่ได้มันชุบกันสองตัวสองตัว น่าจะเจ็บหลายเจ็บหลาย ดาวนึงดาวนึงดาวนึงเหลือบักในวงอะไร
สวย
ดาวอีบักกวาบมึงจะหักอะไร
Quadra kill.
บักฮันบอกมีอะไรไม่อย่างวะ ไปมันผู้ใดยิงผู้ตั้งไอ้ว่าไปมั่วแล้วเพราะเสียบดักวะนะ
Dominating.
อยู่ซื้อเลือกอะไรฟงออกดงดงดงมันบ่ดูตั้งไอ้ว่ากับบ่ถือทางมาขนาดนั้นนะตอนแรกอะ
โอ้เหรียญมันอยากเหรียญมันหลายเอ้ยมีเผาพร้อมมี
หลายๆสมัยไอ้คือศูนย์เหรียญเนี่ยมาปัดไอ้เนี่ย ตั้ง300,000ได้เลย
2,900มี2,900
มาเอาเยอะมั้ยไอ้ศูนย์เหรียญมา
เอาไป1,500
200,000มาเปลี่ยน ว้าว
สูเดียวเหมือนกันนะ
ศูนย์เหรียญมา มาน้ำข่อยเนี่ย
มาไปนะ
มาน้ำข่อยไปซื้อของพ่อเย็นผี ใช่ล่ะ
มามามา
ไปซื้อรถซิปกับมีนะมีซิปครับ อ่ะผู้ คนละเครื่องเขาเออซิปเซิร์ฟเนี่ยเออไปรถเขา ไปซื้อพวกไอ้วอลเลตรถเขา อ่ะ ไปก็บ่ได้ซื้ออย่างไรแล้วล่ะ อัพเต็มแล้วไปเขาสวด เป็นไงเจอเสียบดากแล้วบักปอบนะ จืดไหมล่ะ ฝนตกไว้บ่ตกครับมื้อนี้อากาศดีขนาดฮ้อนเอาเฮ้ย เมื่อวานน่ะตกครับเมื่อวานน่ะขอแต่ว่ามันสิมายังเมื่อคืนเด้ เมื่อคืนนี่บึ้มมาเลยเด้ มาแล้วพ่อใหญ่มนุษย์ตัวร้ายนะว้าวราชาเสียบดาก
มีตัวสุลต่าน
ทำเป็นราชาเสียบดาก
มีไอดี
number 1 2 3 4 5มีตัวบ่เฮ้ยเอาไหมเอาไหม
มีตัว ผมหัวาไปทันบอลนี่
บ่ทันหรอกเฮ้ย ทันบ่ ทันอยู่เลยเฮ้ยทันโอ้บ่ทันหรอกดิเดือทันป่ะทันอยู่ทันอยู่ เอามาดิ ดู
อ๋อมันชุบแล้ว ทางไหนข่อยโคตรกลาง
บ่ได้ปะบ่ยัง
จะไอ้ว่าบ่ติดเลย
มันเล่นยากกันนะปืนอันเนี้ยบ่เล่นยากเทียสัว
แต่ว่ามันสับเร็วอยู่อ้าย
อ๋อมันบ่เฮ็ดแบบดีเลยเนาะ
แม่มันสับเร็วอยู่
มันเร็วกว่าซุปบาเลตเนาะ เอาเสียบดากวะเฮ้ย เอาเสียบดากเว้ย สวย หมูมันลง2 ที่ 0น่ะ
หมูมันลงบน หมูมันลงบน
ล่มบอกฟังไอ้ยิงอ่ะฟังคนล่ม
Heading to supply point.
ลงหมดไป
เอานี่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 นะผม
พบศัตรูแล้ว
เอาเลยฮะ บักไอ้ยิงอยู่นี่ล่มแล้วนี่บัก นี่ บักฮันบอกเมียมึงเอ้ยมันลงมากระต่ายแล้วบักปอบเป็นคนได้
นั่นนะ
เดี๋ยวมันก็ร้อยองค์ลงมาเนี่ยเห็นนะ มันก็บล็อกเดียววะ บอกมันซุปไปใส่หลักกล้วย
สุระยะวะ
เรียบร้อยว่ามันซุป ซุปร้อยองค์ลงไปพุ่นล่ะไปใส่แล้วมั้ง
เราไปเราไปแก
ยี่ไรแกวะ
เรา
มันลงหลังคาบ่เฮ้ย มันลงหลังคาเอ๋หรอบ่เฮ้ย
พบศัตรูแล้ว
เขาว่ากล้วยว่า เฮ้ยมันโดดแล้วกล้วยมันโดดแล้วกล้วยมันเขานี่เฮียนะกล้วยแสบดักแสบดักแสบดักกล้วย แสบดักครับกล้วย เรียบร้อยครับปากคาบได้ว่ามึงมืนด้วยเหรอ
มีคลิปเด้อมีแผลเอาคลิปบ่อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยบางทีอยู่ป้อมมากล้วยป้อมหรือเปล่าป้อมหรือเปล่า
แมน
โรงงานมันหลังลงโรงงานกล้วยมันลงโรงงานกล้วยบนป้อมกล้วยโรงงานมันลงไหมมันลงไหม
ข้างบนหรือเปล่า
ผมมันไปซื้อนี่ละ
มันลงไหมกล้วย
ผมไปซื้อบาเลตละ
มันลงข้างในเนี่ยมันบ่อย
ผมบ่ไหว
มันกำลังแลนกล้วยกำลังแลน
เขาลงหมดละ
Rampage.
คือหลายตัวเถอะ
บหลายแถะลงงาน
ทั้งหลังคาบ่โรงงานคือหลายเด้อ
ไปกัน
กล้วยโอ้ย8ตัวกล้วย กล้วยบอก8ตัวเหรอคุณนะ
ปวดขาเป็นไง
กล้วยอย่าเลียดจังสันกล้วย มันดาวกล้วยมันดาวกล้วย
Thanks.
บอกฟังป้าน้ำมันเด้อฟังป้าน้ำมันเด้อ เสียบเพื่อ เกี่ยวกับเสียบดักอยู่บ่อัน75 75หลังโกไม่ โกบกโกบก75นะมันโกบกอ่ะ ป้าน้ำมันกระดาวไปนิ่งแล้วแต่ว่าไอ้มันชุบกัน
ข้างบนล่ะ
เนี่ยเด้ จาวัดกับเสียบดากวะบอกแล้วว่าบักปอบดาว
ดาวบนต้นไม้
กกบกดาวแล้วกกบก
สวย
ลูกบก
เอาแกบักปอบเป็นยังไงมึงจีถือเผาตอนนี้แหละ
Killing spree.
มึงจีถือเผาศพมัน เผาศพมัน เผาศพมัน เป็นไหนเจอเผาศพบ่ นี่แหละเขาไม่เผาซ้ำศพแล้วตอนนี้เขาเผาศพเลยตายแล้วเผาเลยดูดิ จะจือ เอารถไปดิ ว้าวแสบดากแล้วมันกระสุนยอดเลยนะ โอ้ยผม
แอมมาตุกไปกัน
กล้วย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 เท่านี้กล้วยยังเหลือนะผมอยู่ตรงปากข้าวมาเจอแสบดากเลยหมอว่าปืนอะไรเนี่ยวะนะมาปวดเหนียวนะเหยียบร้อยครับ
พบศัตรูแล้ว
ยังดาวอยู่นะให้หามูลอยู่
หายไปไหนวะ
ปากคาบแล้วก้อนหินปากคาบ เจอเสียบดากก็หมอ บอกปอบแล้วบอกเฮ้ยอะไรวะคุณอะ
Killing spree.
โอ้แม็กเทียบคุณ อะไรอะไรมาเปิดอะไรบักปอบนี่มาเปิดอีหยังบักฮานี่ เผาศพไปก่อน เจ้าพนักกิจให้เรียบร้อยปะ ไปมึง เจ้าพนักกิจกันเลยทีเดียว <laughs> บักได้เอีกบักได้อีก
เออ
เราบอกนั่น
ยิง
มันตึงเกินบ่เฮ้ย อย่าวันไหวอย่าวันไหว บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
คนชน
ตายเลย
เดซิชน
ตายไหม
เดปากขาม
เออ เอ๊ะ ไอ้วะไอ้วะไอ้วะมันไม่ไอ้วะสั้น
เดี๋ยวจังสั้นตีน้อยวะนะ
ตีหน่อยเอ้า ไอ้ตีหน่อยคอย
ผมต่างกันนั้นมันเป็นต่างเดียว
มันมีตัวได้ลงงานมั้งเลยวะเดี๋ยวนะ เธอหลังคาโอ้เธอ เมื่อกี้เราเพิ่งรอดเดี๋ยว1 2 3 1 2 2 2หน่อยเอ้ยรอดวะเฮ้ย ขั้นรอดจาก เสียบดากได้ไงวะ เฮ้ยมีของว่ะนี่ มันเทิงหลังคาตัวหนึ่งแล้วสู เปิดโดนไปให้เดี๋ยวเปิดโดนไปให้อยู่ฟังพุ่นแหละแต่หลังคามีโรงงานมีตัวเดียวเอง โอ้มันรอดจากแสบดากเฉยวะ สกินปืน VS เป็นตัวไอ ตัวตาแดงนะครับเขาเอิ้นว่าเดดไอเป็นบรูผมกับบรูเขาเอิ้นอย่างนี้ตัวตาแดงๆนะครับนี่สกินปืนตัวนี้เลย นี่ครับแสบดากครับผม หลายๆคน เขียนคอยเล่นแสบเด้อ เอาไปดิเสียบดากเสียบดาก
พบศัตรูแล้ว
ยังมาล่มยังมาล่ม ไอ้ว่าเขียวนะกล้วยระวังนะกล้วย ยอมนะครับกล้วย กล้วยไปเรียนไปหาตัวแล้วกล้วยโอ้โหเรียบร้อยครับเสียบดากก็ทนไม่ไหวอีหลีนะ มาฆ่าหลังก้อนหินหลังก้อนหินกับมีกล้วย สองหาสองหาหลังก้อนหินน่ะ เออน่ะโอ้ยเฮียจังไหนวะมาฆ่าเนี่ยนะ
Killing spree.
เรียบร้อยปะโอ้ยบดีทื่นแล้วนะฮะนะ
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
กล้วยในบ้านกล้วยบ้านสองท่านกล้วยแล่นออกมาแบบสาวบ้านกล้วยสาวบ้านหลายกล้วย ทนไหวปะวู้วะพิษไล่แรงขนาดนั้นเมียมึงไอ้หัวหน้าวะเนี่ย ไม่ไหวแล้วปืนนี้อย่างมันนะโอ้ตายหมอกดีกว่านะจับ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 เรียบร้อยแล้วโอ้ย
Killing spree.
มันก็เสียบดากซะเหลือเกินมันอ่ะ อย่าอยู่เทือกหลังคาแบบบักเดียวอ่ะ บักเดียวเทือกหลังคาน่ะสัว เสียบดากซะเหลือเกินมันวะปืนอะไรเนี่ยมันวะ เทือกหลังคาน่ะบักดันนะมันดับแนวหน่อยจังหน่อย โอ้มันอยู่ฟังหลืบนี่นะ สวัสดีครับ อึงมีอยู่แต่ว่าแพงมันหายากนะ มันอยู่มุมนี่สูมันอยู่มุมนี่
พบศัตรูแล้ว
เมื่อกี้มันหยิบไปเปื่อยอยู่เลย มันอยู่มุมพอดีเลย แล้วไงเฮ้ยมันดึกระเบิดออกมาเฮ้ยถูเห็นเนาะตุ่ม มัน
ของข่อยของข่อย
อ๋อเตี๋ย เฮ้ยเมื่อกี้มันโผล่เมื่อกี้โผล่ ถูดองเดี๋ยวมันกระโผล่เดี๋ยวมันกระโผล่
Spree.
เสียบดักว้าว
เขากำลังปีนตู้ดิ
ว้าวเนี่ยมันก็เล้าใจเลย มันจะไปหัวซาแล้วนะ เสียบดัก